สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ
ที่ทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องมา
หลักหน่วยคือ
อ่า ลุ้นรางวัลไปน้ำกัน
ทศพรเจริญสกุลวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับบ่ว่าจะเป็นเลข สองตัว หรือว่าเลขรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ
และหลักสิบคือ
ครับ เดี๋ยว
คุณจัดชัยบุญยรัตน์ผู้จัดการกองทุนส่งเสริมการพัฒนา
ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมบางหันก็เกือบได้เลข หมุนแล้วครับ ผมบางหันครับ ซื้อเจ็ดสามสี่ออกแปดสามสี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ครับ เอา มารับชมรับฟังกัน เลขท้ายสองตัวครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก หก สาม
ปาด
หก สาม
หกสามเต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสอง
หกสาม สุดยอด
เลขดังช่องนำเชียร์
พันห้าร้อยหกสิบแปด
ปาดน้ำเชียร์จะคือคักแท้
ปาดหกสามหกเก้าเอ้ยพ่อแม่
ก็มาเชียร์
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
ไปคำชะโนดมานั่นซื้ออยู่น้ำเชียร์
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบ
เต็มเต็มเลย ซื้อบัตรบัตรคิวบัตรคิว
บัตรคิวเฮา
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่ง
ซื้อกลับ เต็มเต็มครับพี่น้อง
ถูกแล้วไม่ต้องถามหา
รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
เต็มเต็มบ่
เต็มเต็มเลย
หกล้านบาท
โอ้ส่งน้ำเชียร์แตกแล้วครับพี่น้อง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
เลขดังช่องน้ำเชียร์เนาะ
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสน
เลขดังช่องนำเชียร์สามคู่ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า หกสามกับหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องนี่
ส่วนการคลัง
ก็ต้องกลับผมตัวนี้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก
ผ่านผ่านผ่าน
พาดหกสาม เลขมักเก่ามาเชียร์ครับอีหลีนี่
ป้าด โอ้โห
บอกตรงๆเลยครับพี่น้องหกสามนี่
อันนี้น้ำเชียร์ไทยให้เบิ่งอยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชมไปคำชะโนด
เมียน
ไปแก้บน
ครับ
ป้าด
บัตรคิวเนาะ
อืม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เอาครับพี่น้องหกสามได้อยู่ครับผมซื้อลอตเตอรี่ทิมไว้อยู่ครับ
ห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับ เอา
วันที่หนึ่ง
มาเด้อเด้อพี่น้อง
เก้าเก้าสี่แปดหกห้าเก้าเก้าสี่
เอฟซี อู้หกขา
หกห้า
แปดรางวัลที่หนึ่ง
แม่บ้านเข้าเด้
งวดวันที่สิบหกสิงหาคม
เจ้าซื้อบ่
ซื้อ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถึงทั้งบนถึงทั้งล่าง
ถือเครื่องบนถือเครื่องล่าง
ว้ายเรียกพี่น้องบอกยี่หลี
เก้าเก้าสี่ แปด
แปดหกขาครับพี่น้อง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ถืออยู่แม่บ้านเข้ามาเศร้านี่
มีเงินรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
สมกับพี่น้องลอกควายอยู่ พี่พี่น้องเห็นคลิปบ่เนาะเพราะว่าลงสายอีหลีเพราะว่าเพิ่นหัวกันมา
เท่า เท่าเขาต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเลขพอชลบุรี
โอ้แมนแมน
เพราะว่าเฮาเฮาสิซื้อกอดกันอยู่แล้วเฮาบอก เอฟ ซี
อ่า
เพิ่นหลุดงวดหนึงแต่ว่าเพิ่นเข้าเลขเด่นนั่นแหม
แมนแมนครับผม
เราเพิ่นเพิ่นก็จะกอดกันอีก
โอ้แตกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาสรุปกัน
ป๊าด
หกหา นี่ครับผม
แม่นแท้
หกหานี่ล่ำแก่บนแล้วก็มา
ป๊า ด
เลขฝันเพิ่นนี่ มือมือหวยออกครับพี่น้อง
นี่ตะเรียตนเพิ่นดินี่ผู้เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม
แมนแมน เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นก็พัง
อืม
โอ้ยเนาะสุดยอดแม่บางเข้านี่สมกับพี่น้อง
ป๊า ด
เอฟ ซี รอเลย
เท่า เลขดังช่องน้ำเชียร์นี่มันของแท
ของแท้อีหลีครับผมนี่
้ ค่ะ
มีอีกหลายสำนักอยู่เด้อครับผม
โอ้ขอบคุณเอฟ ซี ที่เพิ่นแนะนำให้เฮ็ดเนาะ
แม่น ฝันว่าผู้ชายหามน้ำเพิ่นให้หนึ่งหา เสียดายอยู่ครับผม ครับ ค่อยมาตามกันต่อ ครับพี่น้องครับสรุปคร่าวๆครับผม
ค่ะ
แม่บ้านเข้านี่คือวันหวยออกบายบายครับผมเพิ่นให้มาแม่ยินเลขอยู่
ค่ะ อันนี้ต่อต่องวดเลย
แม่นตกต่องวดกับหกหาตรงๆบัดนี้ก็มาเลขเห็นอยู่ตัวปูนี่ไหม
โอ้ ค่ะ
บางหันเพิ่นก็ว่าเห็นสองหาเราเนี่ยมาเห็นสามหก
อืม
เลขฝันก็ยังหกหาครับผมคือยังเลขแก่บนอีก
อืม
ป๊าด ส่วนน้ำเสียไปหาเพิ่นเด้ แม่บ้านเข้า
โอ้ยให้เพิ่นส่งจั่งซี้ล่ะ
บ่บ่อยากไปสู้เนาะ
แต่ว่างวด งวดหน้าสิได้บ่เฒ่า
ได้คือเก่าได้คือเก่าแต่ว่าหยุด
ได้คือเก่าจั่งได้
แต่ว่าก็คือว่าเนาะน้ำชากาแฟก็ต้องมีจักหน่อยครับผม
อืม
ครับ
เอฟ ซี ก็สิบ่ได้ซื้อเนาะ ค่ะ
โอ้เพิ่นถามหาหลายน้ำเสียเพิ่นสิบ่ได้นำอยู่บ่
แม่นอยู่ดอกค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดหน้าบ่รับประกันเลยบ่รู้ว่าสิได้รึบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
แต่แต่นี่ก็ได้ยากอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ได้ยากอีหลี
ค่ะ ผู้ผู้ที่เพิ่นให้เลขก็เพิ่นก็ แบบว่า เพิ่นบ่ได้มีจั่งซี้นะ
แม่นอยู่ในโทษในโทษ
ค่ะ
ในคลิปก็เห็นครับผมได้คุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ครับ
ค่ะ เพิ่นบ่มีพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น เอาจังใดจะค่อยว่ากันครับพี่น้องได้บ่ได้ ปูอารมณ์ดีครับผม
ค่ะ
ห้าแปดหกเลขออกแปดหกห้าครับผม เข้าเต็มเต็มเลยครับพี่น้องเลขเด่นทั้งแปดทั้งหก ปูอารมณ์ดีแต่ว่าเพิ่นดับลางบ่อยู่เด้อครับผม นี่ ดับลางโบยูหกครับผมผาด ดับบนอยู่ศูนย์กับหนึ่งไม่มาครับผม ปูอารมณ์ดี ครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีครับผม อันนี้ตัดเจ็ดออกจากผู้ศรีสะเกษได้ครับผม
อืม
ได้ครับพี่น้องเนาะ หาหกหกหานี่คือชุดเตรียมของเพิ่น ก้อนสิตัดดับ
ค่ะ
เขามาเชื่อสิเฮ็ดให้มันหน่อยลงครับผม เมื่อนี้เพิ่นเขามาทั้งสามตัวได้ครับผมแปดหกหาเลย
อืม
ครับ พี่สาวน้องบัวครับผม
โอ้ยสี่คู่
เลขสายน้องบัวแมนงวดนี้พลาดที่ว่าเพิ่นบ่ให้กลับ ออกตัวกลับครับผม ตัวกลับ อันนี้เลขดังช่องน้ำเชียร์นี่ครับผม
บนล่าง บนล่าง
ครับผู้หนึ่งบ่ต้องกลับเลยเต็มเต็ม
ค่ะ
พี่สาวน้องบัว โอ้สุดยอดครับพี่น้องงวดนี้
ห้าสองเพิ่นก็ได้ดินี่
แมนตรงๆ พ่อสุรินทร์เอาเบิ้งเลขที่เซียนเพิ่นมาใหม่ได้ครับผมพ่อสุรินทร์นี่พี่น้องจี้ก็ให้ความสนใจหลายครับมาอยู่ครับผม
ค่ะ อืม
เด่นสาม
เลขเพิ่นเข้าดีดินี่โอ้เลขเพิ่นนั่น
แมน
ลางเป็นลางดินี่
แมนลางเป็นลางพ่อสุรินทร์
เลขเพิ่นเข้าดี
กับเซียนสองเมกนี่เพิ่นก็มาใหม่ให้กัน
ค่ะ
ที่ว่าเปิดตัวเซียนใหม่นี่เข่าได้ครับผมนี่เพิ่นก็
อืม
วิ่งบนห้ารองหกนี่
ค่ะ
กอดข้อกันมาเลย เลขล่างเพิ่นกับเข่าครับผมเพิ่นให้หกกับศูนย์
ค่ะ
ดับล่างเพิ่นก็เอาอยู่สองครับเสียดายตัวประกบเพิ่นบ่มีสาม พ่อใจเด็ดนี่ก็มาใหม่ให้กัน นี่ก็ให้วิ่งบนหก เด่นหกพร้อมนี่ก็มาให้กันครับผม เสี้ยนมาใหม่ เอา สออุบลล่างครับผม ชุดนี้เขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะทั้งหาหกทั้งสามหกแม่น
โอ้สออุบลเพิ่นเข้าดีเด้เฒ่า
สมกับพี่น้องถ่ายอยู่เลขล่างเพิ่น เลขบนเพิ่นเขาจะหาครับผม เด่นหา พี่ประกายครับผม
โอ้พี่ประกาย
เขาลักสิบบนคือหกลักหน่วยสาม ลงล่างนะครับผมนี่หกสามตรงๆเลย
อืม เอฟ ซี ถ้ารักรักพี่ประกายตัวใดคือเฒ่า
จะเป็นลักสิบหรือลักหน่วยนี่นะสองหลักเทิงเทิงเลขล่างน้ำนี่น้ำเชี่ย
โอ้พี่ประกายเขาวิ่งตัวเดียว
เมียนลักหน่วยสามอีก
ฟาดเขาวิ่งตัวเดียว
งวดนี้พออาลุงลอตเตอรี่เขาทั้งบนทั้งล่างได้ครับผม
อืม
เขา นี่ครับพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้ปูวัดป่าเพิ่นให้วิ่งบนล่างหกเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม
โอ้แต้มเดียว
ครับ แต้มเดียวหกสอง อาจารย์ชัยเดียน ให้ลักลอยแปด
เฒ่า
เพิ่นว่าดับดับล่างสามหกอย่าไปซื้อเด้อติดดับเพิ่น ก็มาแชร์ได้ถามว่าหกสามเด่นได้บ่เด่นได้
เกือบแล้วอาจารย์ อาจารย์เพิ่นยังดวงดีอยู่เด้
อยู่ดีเพิ่นก็บอกถึงมาเด้น้ำเชี่ย
อืม
สามหกจะซื้อเด้อซื้อหกสามเพิ่นว่าถ้าจะซื้อ
ของแท้นี่เฒ่า
ของแท้ครับพี่น้องเลขล่างเอาเลขดับปูศรีสะเกษ
อืม
ดับเจ็ดตัวเดียวบนล่างครับผม
โอ้ปูน
เสี้ยนเขาใหญ่งวดนี้ครับผมเต็มเต็ม ครับมา
แต่ว่าเพิ่นบ่ประกบเนาะ
มีมีมีอันนี้เพิ่นเลขมาครบบนเพิ่นเอามา
อ๋อ
อันนี้เสี้ยนระยองครับผม
ค่ะ
เพิ่นให้บนลงล่างครับแปดกับมาหลักร้อยแล้ว แต่ว่างวดนี้เลขไม่มาด้วยกันเพิ่นหลุดได้ครับผมหกสาม นี่ปูศรีสะเกษเลขบนเพิ่น แปดกับหก
เอาเท่า
ลงล่าง
ลงล่างตัวนี้
แมน เลขปูยังบนนิ่งครับผม
ดับทุกหลักเก้าเท่า
เออนี่สูตรใหม่
ปูพานดินี่
ผ่านผ่าน
เฮ้ยสวดไม่ปูบ่
แมน จะได้ทั้งสองสูตรได้บาทนี่ จะได้เก้ากับเจ็ด
ห่วยห่วยห่วย ค่อยค่อยเอาสูตรเจ็ดไว้ก่อน
อ่าสูตรมาตรฐานไว้ก่อนเนาะ
อืม
อันนี้เลขดับเส้นเขาใหญ่ดับแปดบ่อยู่ครับผม ครับดับแปดบ่อยู่นี่มาเบิ่งเลขสูตรของเพิ่นเลขวิ่ง วิ่งบนหก ประกบคู่
โอ้เป็นเขาตรงๆตัวนี้
หกห้าตรงๆเลยนี่เห็นว่าเพิ่นเพิ่นให้
อืม
เก้าหกหาเลขออกแปดหกหา
โอ้แต้มเดียวอาจารย์
แม่น นี่ก็เลขชุดของเพิ่น เลขชุดตัดก้อนตัด เส้นหนองคาย ดึงมาพอถือซื้อครับผมเด่นหากับหกแล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง ก็มาเชียบไปลักลอยครับผมแปด
อืม
นี่ครับ ปู่พิษณุโลกบ่ได้ตัดหกหาครับพี่น้องเนาะ
อืม ปู่เลขบ่หลาย
ครับ
ข้ามโขงก็บ่หลาย
แม่น
ปู่
นี่แหละครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขอ่ากับน้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องขอขอบพระคุณพี่น้องที่ที่เขามารับชมรับฟังครับดีใจครับผมครับมื้อนี้หายเหนื่อยครับพี่น้องเนาะ เหนื่อยมากสิบห้ามื้อครับผมครับสู่หาแนวทางให้พี่น้องที่ครับผมเลขออกหกสามครับหรือว่าหกห้าครับ ใจชื่นขึ้นมาครับผมก็ได้อยู่ครับพี่น้องได้บ่หลายแต่ว่าก็ถือว่าได้เด้อครับผมดีใจครับพี่น้องที่นำก็ติดแนวทางตัวเลข อ่าเซียนเด็ดเซียนดังในช่องน้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์นี่แหละครับผมครับ ครับเอามาสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ หนึ่งกันยายนหกสิบแปดครับผมครับเพื่อนว่าน่าจะเป็นสังจรครับพี่น้องเดี๋ยวจะคอยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้อง มีแนวทางเด็ดๆเดี๋ยวจะมานำเสนอสู่พี่น้องที่เพื่อเป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้องที่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ